โอ้โห มันสุดจริงๆอ่ะโอ้โหมันหยามใจพี่มันช่าง เฮ้ยมันทำเพื่ออะไรวะรอบที่แล้วมันก็มาไอตัวเนี้ยมันอยู่ในซอง JW 35,000 มันเอามาให้แลก 11,000 เพื่อให้เราแบบอยากให้ความกระหายเราอยากรอบที่แล้วเราไม่สามารถแลกมันได้เพราะเรามี JW เหลือแค่ อะไรเท่าไหร่วะ400 400 หรือ 3,000 จำไม่ได้นั่นเลยครับผมแต่วันนี้ตูมี 9,000 เข้าใจป่ะเพื่อนฮะ แม่มาล่อตาล่อใจแบบนี้นี่ครับผมทุกคนอยู่ในซอง 35,000 จริงๆตูไม่ได้พูดเล่นเห็นไหมเห็นมันไหม ไอตัว อะไรแปลกๆ <laughs> หน้ามันเหมือนอะไรวะซาลาเมนเดอร์หรืออะไรสักอย่างหนึ่ง มันอยู่ในซอง 35,000 เลยนะมันกล้ามาให้แลก 11,000 เพื่อให้เราแบบอยากมากทุกคนและตอนนี้ตูไม่มีแพ็คอะไรให้ตีตูไม่รู้จะหา JW ยังไงเหลือเพียงแพ็คเดียวแพ็คเดียวมันบังคับให้ใช้กินเนื้อ3ตัว และทุกคนดูดิ แล้วทุกคนดูดิ ตูไม่ได้อยากตีหรอกแต่เหมือนมันบังคับ เหมือนมันเอามาล่อตาล่อใจโอ้โหให้ใช้กินเนื้อสู้กับครึ่งบกครึ่งน้ำบ้าไปแล้ว โอเคจัดครับผม ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะ ไม่รู้จะพูดว่าใช้คำว่ารอดได้หรือเปล่า เราเพิ่มเลือดหมู่ไปก่อนครับผม คือจริงๆมันไม่รู้จะใช้การ์ดอะไรแล้วการ์ดพี่มันก็เหลือน้อยมากแล้วครับผม จริงนะเอาคือโอ้โหเอากินเนื้อสู้กับครึ่งบกครึ่งน้ำที่ค่าพลังขนาดเนี้ย ปกติพี่ก็ไม่อยากเล่นหรอกนะผมถ้าไม่ได้ทำคอนเทนต์อะ แต่ว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่คอนเทนต์ไงตูอยากได้ไอตัวนั้นจริงๆ <laughs> จะได้เอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูไม่มีปัญญาไปเปิดหรอกแพ็ค 35,000 เหมือนมันมาแบบล่อตาล่อใจฮะเดี๋ยวลองดูว่าจะไหวหรือเปล่า เอาละตบ2ก่อน อาจจะพูดน้อยหน่อยนะขอคำนวณแบบจัดๆเลยครับผมรอบนี้ เราใช้ตะกอเปียนเล็กตัวหนึ่งอ่ะลด damage ไว้ครึ่งหนึ่งนี่ขนาดลดครึ่งหนึ่งนะก็เพราะมันชนะธาตุเราไง แล้วตัวท้ายนะผมพี่ก็ใช้การ์ดที่แบบโคตรโหดที่สุด เพิ่มทั้งเลือดทั้ง damage ก็ได้แค่เนี้ยมันก็ได้แค่นี้แหละ โอ้ย จะไปชนะยังไงวะทุกคน ใครดูอยู่ก็คิดตามกันได้ครับผม ถ้าพี่สลับสกอร์เปียสเล็กขึ้นมา <laughs> แล้วดูเลือดมาดิ ทุกคนดูเลือดมาดิมันจะเยอะเวอร์ไปไหนวะ โอ้โหแล้วตัวสุดท้ายตัวจะเก็บยังไงวะ2ตัวโอ้โห มันไม่ได้เลยอ่ะทุกคน ถึงพี่ปล่อยคอมปี้ตายยิ่งเลวเลย แล้วใครจะชาร์จให้ถ้าพี่ตบหมดแบบเนี้ยถูกปะ ถ้าพี่ให้คอมปี้ตายก่อนอ่ะ ก็จบดิ มันก็ต้องตีอ่ะ เฮ้ย ปั๊บปึก โอเค ไปก่อนตัวแรก อันเนี้ยถ้าสมมุตินะพี่ปล่อยให้คอมปี้ตายมันก็จะไม่มีตัวชาร์จให้ โอ้โหแล้วการ์ด <laughs> โอ้โหการ์ดนี้ถ้าเพื่อนตายมันได้1แต้มครับผม โอ้โหแล้วตบแค่4เรียบร้อย เอาละครับผมเนี่ยแหละพี่เหลือคอมปี้ไว้ชาร์จ หุยแพ้รอบแรกได้เหรอเนี่ยทุกคน เฮ้ยแพ้แต่เริ่มได้นะเนี่ย โอ้ชิปแล้วงานมา ที่กำจัดได้แค่ตัว2เรียบร้อยครับผม14,000ตัวจะไปตียังไงให้มันเข้าวะ โอ้โห ถึงยอมปล่อยคอมปี้ตายเลยนะ เอาแบบยอมปล่อยคอมปี้ตายเลยครับผม ไม่ต้องสลับมาก็เท่านั้น โอ้โห140ทำไมมันยากจังวะ โอ้โห แล้วตูก็เกลียด AI เวลามันตบเหลือ1ตลอดเลยนะเว้ย เหลือ1ตลอดแต่พอตรงกันไปพอดีนี่มันจะตบหมด มันจะไม่เหลือ1อะแล้วตูก็ต้องกันถูกไหม เพราะมันชนะธาตุถูกปะแล้วตูจะเอาแต้มที่ไหนไปตีถึง 14,000 วะถามจริงๆ โอ้โห บับปึก โอเค ลวงไป2เนี่ยพี่ก็ไม่ถึงมันตีหมดนะพี่ก็ไม่สามารถตีมันได้โอ้โหแล้วการทำงาน ชิปแล้วครับผม ชิปและแค่มันตบ5เรียบร้อยไปสิไม่เหลือ1อ่ะทีนี้ทำไมไม่เหลือ1ล่ะเพื่อนโอ้โห โอ้ โอ้ ย มือทำไมอยากได้ JW นะตรงไม่เล่นหรอก โอ้ย หรือเราจะยอมปล่อยมันไปดี เอาไงดีวะเนี่ย ไปจัดครับผม พี่เลือกตัวนานมากเลยนะใช้เวลาเลือกตัวนานมากคลิปนี้พี่ต้องตัดให้มันสั้นที่สุดอะพี่ว่าน่าจะนานเลยแหละ เพราะพี่เลือกตัวดีโอ้โห 2-3 นาทีอะ <laughs> เอาไงต่อดีวะ น่าจะได้นะ โอเค เดี๋ยวให้แต้มถึงก่อนนะผมเดี๋ยวพี่จะส่งพี่อินโดแรปเตอร์ลงมาตีทะลุประหลอดการ์ดเนี่ยมันทำงานโดยแบบว่าตีทะลุ3ตัวเลยครับผม และตบ2ไม่เข้าเว้ย เอาละถึงเวลาแล้วครับผมเราจะชาร์จไว้แล้วให้พี่อินโดแรปเตอร์ขึ้นมาตบ ถ้าตบไม่ตาย ไม่เป็นไรครับผมเรายังมีตัวซ้ำอีกตัวหนึ่ง โอเค เอาล่ะได้เวลาแล้วครับผมเอาพี่อินโดแรปเตอร์ลงมาก่อนแล้วกันมาจัดครับผม ไม่มีวิธีไหนชนะแล้วพี่คำนวณมาดีมากคำนวณสุดๆแล้วครับผมมันเหลือแค่วิธีเนี้ยและต้องลุ้นให้ damage มันถึงด้วยนะถึงไอตัว2ตัว3อ่ะ แต่ไม่เป็นไรหรอกสไปโนทาชูคัตรอช้อนอยู่ ไม่ ตัวท้ายอาจจะไม่ตายตัวท้ายพี่ว่าไม่ตาย แต่อย่างน้อยก็มีตัวช้อนละเว้ยไปนอนปั๊บบับปั๊บเรียบร้อย เอาล่ะคิดเยอะมานานแล้วตู่เรียบร้อย double kill ปั๊บปั๊บโอ้ยตัวว่าแล้วหยุดที่ตัวท้ายโอ้โหแล้วได้แต้มเพิ่ม หา โอ้โห ชิป แล้ว โอ้โหดีนะตัวยังเหลือมหาเทพคอปปี้ ที่ให้คอมปี้ใช้การดีเพื่อเพิ่ม damage กับเลือดมาขนาดนั้นยังเอาไม่อยู่ครับผม แต่ไม่เป็นไร โอเคหมดครับผมเย้ เรียบร้อยมาแล้วครับผมสไปโดทาจูคัสมาแล้ว วันนี้ตูพูดไม่ค่อยออกขออภัยด้วยไปโดนปึ๊บ ว้า ง่ำเรียบร้อย โอเคจบไปในรอบแรกครับผม สวย ไม่งาม <laughs> สวยไม่งามโคตรเหนื่อยเลยทุกคนนี่รอบแรกนะเนี่ยรอบสองครับผม กินเนื้อ3ตัว โอ้โห น่าจะไหวจัดครับผม พี่ใช้ step เดิมนะเพราะว่า อันเนี้ยมันยังไงก็ต้องส่งพี่โตลงมาตีครับผม แล้วก็ต้องไปลุ้นว่าพี่โตจะเอาไหวหรือเปล่าและนี่ลด damage ไปรัวๆครับผม เพราะว่า damage พวกเองมันเวอร์ไปและพวกเองชนะธาตุเข้าใจพวกเองชนะธาตุเองไม่ควรมี damage ขนาดนั้นและตูก็ถูกลด damage มันชนะธาตุตูถูกลด damage แต่มันได้เพิ่ม damage โกงไหมเขาเรียกว่าโกงไหมแบบเนี้ย โอ้โหแล้วมาล่อตาล่อใจแพ็กตู ถ้าไม่มีไอตัวนั้นมานะถ้าตูไม่ต้องการ JW นะตูจะไปตีทัวร์นาเมนต์ดีกว่า <laughs> ไม่ปวดหัวเท่านี้ด้วยตีกับคนไม่ปวดหัวเท่านี้ โอ้โห เอาละฮะยังไงเราก็ต้องส่งพี่โตลงมาครับผมและลุ้นพี่โตว่า7แต้มเนี่ยจะส่งไอ้3ตัวเนี่ยมันไปนอนสวรรค์ได้หรือเปล่า เอาล่ะตู น่าจะได้คิดว่าเดี๋ยวนะ รอบนี้เหมือนไม่ค่อยมีปัญหาเพราะเลือดพวกมันน้อยแล้วไม่ได้ใช้การ์ดเพิ่มเลือดด้วยครับผม AI ไม่ได้ใช้การ์ดเพิ่มเลือดงั้นมาพี่โตลงสนามครับผมมาแล้ว เอาล่ะพี่โต พอ <laughs> ลด damage ตัวอีก เฮ้ยมันจะถึงไหมเล่า ไปนอนในตัวแรกว้าไปก่อนเยี่ยมเรียบร้อยไปหนึ่ง เอาละ เอาละ โอ้ โอ้โหดีนะตูใช้การ์ดดีนะตูใช้การ์ดลด damage ไว้ไม่งั้น ตูเพอีกแล้วทุกคนไม่งั้นตูเพอีกแล้วเพราะว่าพี่โตตีไม่เข้าถูกไอ้นั่นลด damage ถูกเห็นไหมทุกคนว่ามันยากแค่ไหน ถูกลด damage ครับผมนี่ขนาดตูลด damage ตูยัง โอ้โห เนี่ยพี่กลัว โอ้โหเรียบร้อยพี่กลัวมันมีการ์ดแบบห้ามใช้การ์ดหรือการ์ด steal มาถ้ามีแบบนั้นนะพี่จะใช้ step นี้ไม่ได้เลยเพราะเดี๋ยวมันจะแย่งการ์ดไปครับผม และถ้ามันแย่งการ์ดแบบลด damage 50% ไปนี่ ชิบหายเลยครับผมบอกแค่นี้แหละ <laughs> ดีที่มันไม่มีฟึบปับโอ้โหแล้วกัดเจ็ด แล้วกัดเจ็ดเรียบร้อยครับผมทำดีแล้วลูกอินโดลูกพ่อมาละครับผมพี่โตมาแล้ว ยังโชคดีครับผมรอบนี้ไปนอนคู่แพ็คคู่ <laughs> ดีที่พี่โตมาไปนอนว้า ย่ำเรียบร้อยไปดี อ้าว รับเบิลเขียวเขียวเขียว โอเคจบไปในรอบที่2ครับผม สวยงามอยู่ครับผมรอบนี้ถือว่ายังดีนะ คือรอบแรกอ่ะไม่ได้จริงตัวไม่ไหวด้วยมารอบ3ครับผมรอบท้ายแล้ว ชิบหายของจริงฮะ ตูไม่รู้จะรอดหรือเปล่าทุกคนปะจัดครับผม ตูกลัวที่สุดก็คือนี่แหละการ์ด steal หรือการ์ดห้ามใช้ แล้วพี่ไม่รู้จะเอาการ์ดอะไรมาแล้ว พี่กลัวมันเอาการ์ดถ้ามันเอาการ์ดลด damage ครึ่งหนึ่งไปเนี่ย จบเลยครับผม พี่อินโดแรปเตอร์ไม่สามารถขึ้นมา perform damage ได้ไม่สามารถ boost damage จนเต็มได้ครับผมถ้ามันเอาการ์ดลด damage ไปนะ โอเคเราต้องกำจัดตัวแรกไปก่อนครับผมไม่เป็นไรอาจจะตีทะลุถึงตัวท้าย เอ้ามันเปลี่ยนตัว โอ้แม่มือตัวลืมไปว่ามันคือ AI โอ้ ทำไงวะ ชิบหายแล้ว อันนี้ชิบหายของจริงครับผมบอกเลยนะ ถ้าพี่เอา ยูดอนขึ้นมาตียังไงมันก็ไม่ตายครับผมมันเลือด 14,000 นะเฮ้ยยูดอนมันจะไปตีเข้าได้ไงวะ ทางเดียวที่พี่จะตีได้ก็คือพี่ต้องเอาพี่อินโดแรปเตอร์ขึ้นมาตีครับผม แต่พี่อินโดแรปเตอร์ก็จะตายอยู่ดีฮะเพราะมันต้องตีสวนอยู่แล้ว อาจจะติด survive อาจจะติด survive แต่ damage มันน่าจะพุ่งเกินอยู่มั้ง ถ้ามันติด survive เหลือเลือดแค่หนึ่งคอมปี้ก็ตีมันตายได้ครับผม ปัญหามันไม่ได้อยู่ตรงนี้อะดิเดี๋ยว ถ้าตบปุ๊บ ไม่แน่ใจว่าจะติด survive หรือเปล่านั่นแหละ แต่ถ้าเกิดไม่เอาพี่อินโดแรปเตอร์ขึ้นมาตีแล้วใครจะตีมันเข้าวะ ตูไม่น่าเอาการ์ด survive มาหรือเปล่าวะ กะว่าจะให้คอมปี้ยืนนานๆสลับพี่อินโดแรปเตอร์ขึ้นมาคอมปี้พี่อินโดแรปเตอร์คอมปี้อะไรอย่างนี้ไง แต่พี่ก็ไม่กล้าใช้การลด damage ใส่ให้คอมปี้เพราะเนี่ยแหละกลัวมัน steal ไปแบบเนี้ยใช้การ์ดอะไรก็ไม่ได้ โอ้โห อยู่อย่างนี้มันตอดเลือดตัวยาวๆเลยนะเนี่ย พี่ว่าพี่ต้องเอาลงแล้วว่ะ อย่างนี้อยู่ไปก็ตายอยู่ดีครับผมมหาเทพคอมปี้ตายฟรีๆเลยแล้วยูดอนขึ้นมาก็กัดไม่เข้า เลือด 14,000โดนลดทอน damage เหลือ700พี่อินโดแรปเตอร์ต้องมาแล้วล่ะ มาครับผมอินโดแรปเตอร์มาแล้ว โหเป็นวันที่พี่คิดเยอะที่สุดแล้วอะตั้งแต่เล่นเกมมาแพ็คอินโดมินัสเล็กเทียบไม่ติดบอกเลย ตัวคิดเยอะกว่ามากอันเนี้ย ไป นอนติด survive อยู่แล้วรู้อยู่แล้วแต่ว่าขอให้ damage มันทะลุขอให้ damage มันทะลุไปถึงติดก็ช่างมันตัวแรกปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค เฮ้ย 9,000 โอ้ทุกคนถึงมันจะติด survive ตัวแรกแต่ damage ปกติอ่ะการ์ดเนี่ยมันจะ damage ไปครึ่งหนึ่งโอ้โหเรียบร้อย damage อ่ะมันจะ 50% ฮะซึ่งเมื่อกี้ 14,000 ครึ่งหนึ่งของ 14,000 มันไม่ถึง 9,000 แน่นอน โอ้มันทะลุ survive อยู่ครับผมแต่ว่าเลือดไอ้พวกนั้นมันดันเยอะ ตูเข้าใจแล้ว มันทะลุ survive ครับผมถึงไอ้ตัวนี้ไม่ตายแต่ว่าอ้าวทุกคนลองคิดดู 9,000 คูณ 2 มันก็ไม่ใช่อยู่แล้วใช่ปะ บักไปก่อนครับผม โอ้ยยูดอนจะไปสู้มันยังไงวะเนี่ย โอ้โหแล้ว5แต้มอีก โอ้โห ใช่คอมปี้มาตีอะไรเอาคอมปี้เอาขาไปสะกิดมันหรือไงแล้วโอ้โห <laughs> ได้การ์ดสวายคืนโอ้โหคอมปี้ ไอตัวนั้นบอกเมื่อกี้อะไรยุงบินมากัดหรือเปล่าอ่ะโอ้โห คอมปี้ลูกพ่อได้ติด survive กับเขาด้วย จริงนะต้องบอกว่าไม่เกี่ยวกับการ์ด survive ครับผมเมื่อกี้ถ้าพี่อินโดแรปเตอร์ boost damage ถึงยังไงก็ตาย2ตัวเนี่ย สรุปไม่ถึงครับผมสรุปง่ายๆคือไม่ถึงแค่นั้นเองเพราะการ์ดนั้นอ่ะตัวที่2กับ3มันจะโดน 50% ของ damage แต่ไม่ถึงครับผมโอเคครับผม แพ้ยับครับผมวันเนี้ย ยับแบบหมดทางสู้ด้วยตูไม่รู้จะทำยังไงแล้วฮะเจอแบบนี้ พี่ลงทุน หาการ์ดโคน ใช้เงินไปประมาณ80ล้านเหรียญในการไปสุ่มกับแม่บลู ได้มาใบเดียวทุกคนตูต้องการการ์ดนี้ เท่าที่พี่คำนวณมา รอบนี้อาจจะชนะแค่อาจจะนะไปจัดครับผม ที่พี่เอามาก็คือพี่รู้แล้วเมื่อกี้จากที่ตีนะล็อกเลยครับผม ไม่ให้มันขึ้นมา steal การ์ดใดๆได้ ถามว่าทำไมไม่คิดได้เมื่อกี้โอ้ถ้าคิดเมื่อกี้ก็ไม่มีการ์ดโคนอยู่ดีฮะแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่า damage พี่อินโดแรปเตอร์มันจะ boost ถึงหรือเปล่า อันเนี้ยเรา ห้ามเปลี่ยนตัวไอตัวท้ายจะขึ้นมา steal การ์ดไม่ได้มันจะไม่แย่งการ์ดโคนหรือการ์ดพี่อินโดแรปเตอร์แน่นอน จากที่พี่คำนวณนะอันนี้พี่คิดมานานมากครับผม โอ้โห เอาละฮะ ต้องอย่าให้คอมปี้ตายด้วยคอมปี้ต้องเก็บแต้มให้ได้ พี่ปิดเกมไปนั่งคิดมาชั่วโมงหนึ่งเลยทุกคนดูเวลาได้ฮะเป็นชั่วโมงที่พี่คิดมา พี่ต้องบอกว่าวิธีเนี้ยเป็นวิธีเดียวแทบจะวิธีเดียวเลยที่ชนะ ไม่รู้ดิคิดวิธีอื่นไม่ออก เราล็อกการ์ดไม่ให้มันขึ้นมา steal เดี๋ยวให้พี่อินโดแรปเตอร์ตบเมื่อกี้จากที่พี่อินโดแรปเตอร์ตบก็คือไอ้2-3ตัวท้ายมันไม่ตายถูกไหมแล้วเราจะให้สไปโนชาชูคัสที่ใช้การ์ดโคนขึ้นมาเก็บครับผม เพราะว่าเมื่อกี้ยูดอนไม่มีทางเก็บไหวครับผมเลือดกับ damage ไม่พอ นี่ step นี้ตูไม่รู้ โอ้โหตูต้องการ JW ถ้าไม่ติดว่าไอ้ตัวนั้นมันมาให้เลขนะ ตูไม่เล่นหรอกเสียดายทั้งเงินเขียวรีพี่อินโดแรปเตอร์กลับมาด้วยเนี่ย มาอินโดแรปเตอร์มาช่วยพ่อก่อน พี่ลีใช้เงินเขียวขนาดดูโฆษณาแล้วนะยังใช้โคตรเยอะ เดี๋ยวจะส่งไปฮะเมื่อกี้ตี7แล้วรู้สึกว่า damage มันจะเหลือตัว2ตัว3ตัวแรกตายอยู่แล้วครับผมไปนอนมา ฟึบ ฟึบกระโดดขย้ำบับปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยบอกแล้วตัวแรกตายครับผมตัวที่2 damage จะเท่าเดิมเห็นไหม 9,000 ครับผมการ์ด survive ไม่ได้เกี่ยวนะฮะ ยังไง damage มันก็ถึงแค่ไอ้พวกนี้มันเลือดเยอะเกินไปแล้วเราดันเพธาตุด้วย โอเคพี่อินโดแรปเตอร์โดนเก็บตามที่คิดเป๊ะ และมหาเทพคอมปี้จะชาร์จไว้ให้อ้าวแล้ว ล็อกครับผม <laughs> การล็อกอ้าวกลับมา2ตัวแบบนี้สบายบือเอาละครับผมและสไปโนทาชูคัสจะเป็นตัวเก็บครับผมเพราะว่ามีการ์ดโคลน ถามว่าทำไมเอาสไปโนทาชูคัสเพราะมันเหลือตัวเดียว ที่พอยืนได้ครับผมตัวอื่นตายหมดแล้ว <laughs> ตัวอื่นตายหมดแล้วไม่มีอะไรหรอก และถ้าพี่ใส่การ์ดโคลนไปที่มหาเทพคอมปี้ยิ่งใช้ไม่ได้ใหญ่ครับผมเพราะคอมปี้ต้องเอาการ์ดมาล็อกเท่านั้นครับผมไม่ให้มันเปลี่ยนตัว มาสไปโนทาชูคัสมาแล้ว นี่พี่นั่งคิดมาเป็นชั่วโมงเลยนะ ตูตีแพ็คไหนตูไม่เคยไปแบบใช้เวลาไปนั่งคิดไปวิเคราะห์แผนการมาเลยนะทุกคนนี่ตูวิเคราะห์มาอย่างดี ถ้าแพ้อีกนี่ ลบเกม <laughs> เนี่ยถ้าเลือดตูเท่าเนี้ยเฮ้ต่อให้ตูแพ้ธาตุตูลด damage ก็ไม่เป็นไร ดูดิจะสู้ยังไง AI ตัวนั้นขึ้นมาปุ๊บเอ้ยตัวนั้นมัน steal การ์ด มันอาจจะ บับ โอเคเดี๋ยวมันอาจจะขึ้นมาเอาการ์ดของสไปโนทาชูคัสไป เอาเราโคลนมันก่อนครับผม แต่ก็เท่านั้นเลยว่ะมันดึงการ์ด เนี่ยทำไมพี่ถึงกัน4เพราะเราไม่รู้ว่า damage มันจะเท่าไหนแล้วมันชนะธาตุ โอเคเห็นไหมครับผมพี่ต้องการ4ไว้เอาชัวร์ฮะ เพราะมันโคลนมามันยังได้เปรียบเรื่องชนะธาตุ โอ้โห เห็นไหมครับผม เห็นไหมครับผมทุกคนตูคิดมาเป็นชั่วโมงเพื่อการนี้แหละไปนอน บับเรียบร้อย โอเคจบไปครับผม โอ้โห คลิปนี้ยาวมากครับต้องบอกว่าต้องตัดแบบกระชับมิตรเลย ยาวจริงๆอะเป็นชั่วโมงอะ แล้วก็จบครับผมตูได้ JW ครบ อ้าว ผ่ายแล้วเหลืออีก200โอ้โห ตูจะไปหาจากไหนวะ โอ้โหขาดอีก200ตูจะไปหาจากไหนก่อน เฮ้ยจบจนได้โอ้โหตัวก็ไม่ค่อยมียังต้องไปโบกแพ็คนี้โอ้โห เฮ้ยแล้วทำไมมันได้ JW น้อยจังอะ 11,000 11,000 พอดีโอ้โหรอดเฮ้ยได้พอดีเลยทุกคนเฮ้ยแต่ได้ JW น้อยไปบ้าแพ็คนั่นอะ โอเคครับผมทุกคนไอจับปะ11,000 JW มา โอ้ รู้ตัวบ้างไหมเนี่ยรู้ตัวบ้างไหมว่าทำให้ตูเหนื่อยแค่ไหนเนี่ยโอ้ย 11,000 JW มันยากมาก เวลาที่มันไม่มี JW มันใช้เงินซื้อทำอะไรก็ไม่ได้ต้องเล่นมาให้ได้ครับผม และในที่สุดมันอยู่ไหน นี่ไงทุกคนในที่สุดก็มาไปที่เรียบร้อยครับผมเย้ วู้ โอ้ยวันนี้ตัวเหนื่อยมากเลยเป็นครั้งแรกนี่ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่พี่แบบว่าถึงก็ต้องหยุดคลิปไปเพื่อไปนั่งคิดวิเคราะห์เป็นชั่วโมงอ่ะคือมันไม่รู้จะใช้วิธีไหนเพราะมันมีการ์ด steal นั่นแหละทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับผมเดี๋ยวเอาเจ้าตัวนี้มารีวิวให้ดูแล้วกันนะฮะก็ บอกเลยว่าเหนื่อยจริงๆวันนี้โคตรจะเหนื่อยครับผมไปแล้วครับผมทุกคนบ๊ายบาย